ตั้งสายแล้ว ครับนะฮะ ดึงให้ตึงแล้วก็สอดไปข้างใต้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับมีคนมาอยากให้ผมช่วยเปลี่ยนสายกีตาร์ให้เป็นกีตาร์เก่าเก็บของคุณพ่อเขานะครับนะฮะค่อนข้างจะเก่า ฝุ่นเยอะมากเลยนะ แล้วตรงเนี้ยหมุดก็เห็นไหมฮะ ยังหักอยู่เลย เดี๋ยวต้องซื้อมาเปลี่ยนนะครับนะฮะเนี่ยเห็นไหมก็ต้องซื้อสำรองมาเปลี่ยนนะ แล้วก็อันนี้สายกีตาร์ก็จำเป็นนะครับนะฮะเปลี่ยนสายใหม่แล้วก็ tuner นี่ก็จึงจำเป็นด้วยนะครับจะเอาไปใช้อย่างแรกเลยนะครับ หมุดเนี่ยครับใช้ของเดิมไปก่อนนะฮะมันหักไปอันนึงใช่ไหมผมก็เอาใส่มาเพิ่มอีกอันหนึ่ง น่าจะได้อยู่เห็นไหมอันนี้มีซื้อไว้สำรองได้นะครับเดี๋ยวผมปักตะกร้าให้แล้วกันนะฮะก็คือเป็นตัวหมุดนะครับ แล้วก็ตัว nut นะครับ nut บน nut ล่างนะครับ ต้องซื้อไว้สำรองเผื่อมันหักนะครับ เนื่องจากกีตาร์ฝุ่นเยอะนะครับนะเดี๋ยวผมจะใช้น้ำยาชุดนี้นะครับนะฮะเช็ดมันก่อนนะครับนะน้ำยาแพ็คนี้นะครับ มันก็จะมีทั้งเช็ด body นะครับเช็ด body เช็ดสาย แต่ว่ายังไม่ต้องใช้เพราะว่าเพื่อจะเปลี่ยนสายใหม่นะครับ lemon oil นะครับ lemon oil เนี่ยจะเช็ดตรงคอกีตาร์นะครับนะเนี่ยพวกเนี้ยนะครับเขาแถมผ้ามาให้ด้วยนะ ใช้น้ำยาตัวนี้นะครับนะฮะ ฉีดไปเช็ดฝุ่น เช็ดอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ดำปี๋เลย ส่วนอันนี้นะครับ lemon oil นะครับ จะเช็ดตรงนี้นะครับหยอดลงบนผ้า เราเช็ดเลย ก็จะเงางามขึ้นเลยนะฮะ เช็ดไปเลย พอเช็ดแล้วก็ถึงเวลาเปลี่ยนสายนะครับ ผมเลือกไซส์สายยี่ห้อนี้นะครับ เพราะว่าเป็นสายเคลือบกันสนิมนะครับ เบอร์ 10 นะครับนะฮะราคาย่อมเยานะครับนะฮะ ชุดนี้เป็นเบอร์ 10 มีครบ6เส้นนะครับ เป็นสายเคลือบกันสนิมนะครับ เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูอันนึงนะครับนะฮะเผื่อใครทำไม่เป็นนะครับเนี่ย เราใช้หมุดนี้นะครับใส่ลงไปในนี้ แล้วก็ต้องเอาด้านที่เป็นด้านแหลมเนี่ยครับใส่ไปอย่างนี้ปุ๊บเห็นไหมแล้วกดลงไปดึงขึ้นมันก็จะตึงแล้วเห็นไหมแล้วก็ขึ้นไปร้อยสายนะครับ ตรงนี้แล้วก็ร้อยสายขึ้นมาแบบนี้นะครับนะฮะ ดึงให้ตึงแล้วก็สอดไปข้างใต้ แบบนี้นะฮะ แล้วก็หมุนนะครับ ซึ่งการหมุนเนี่ยนะครับนะฮะมันจะเมื่อยผมจะใช้เจ้าตัวนี้นะครับ ซึ่งมีแถมมาในกล่องนะครับ หมุนเลย เห็นไหมมันจะหมุนได้เร็วเห็นไหมครับแบบนี้ เมื่อใส่สายครบแล้วนะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ tuner นะครับนะฮะแล้วก็ผมจะใช้ tuner Aroma ตัวนี้นะครับ และตั้งไปที่โหมด C ตั้งสายแล้ว เมื่อตั้งสายได้แล้วนะครับ ก็ใช้คีมตรงนี้นะครับ ตัดสายตรงนี้ที่มันออกมานะครับ ไม่ให้มันเกะกะ เห็นไหมตัดง่ายมากเลยเห็นไหมเจ้าคีมตัวนี้มีประโยชน์นะเห็นไหม ได้ทั้งหมุน ได้ทั้งตัดเลย เปลี่ยนมาแล้วสายตัวนี้ค่อนข้างนิ่มเลยนะครับนะฮะเบอร์ 10เนี่ยนะครับนะฮะนิ่มมือ นะครับนี่คือการเปลี่ยนสายนะครับนะฮะต้องมีอุปกรณ์อะไรบ้างจากผมปักตะกร้าไว้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นคุณไปจัดกันได้เลยนะครับนะฮะสำหรับการเปลี่ยนสายกีตาร์ไปซื้ออุปกรณ์กันนะ